สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 17 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางเนาะพี่ๆจ๋าเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปนะคะแอดเองก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกัน ของวันที่ 16 แอดให้เด่นที่ 9 1 แล้วก็ 3 เนาะวิ่งรูดที่ 9 นะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะออก 4 1 2 นะคะ 4 1 2 ล่าง 95 นะคะ บนแอดหลุดไปนะคะ ล่าง 95 เด่นที่ 9 มา วิ่งรูดที่ 9 มานะคะ พี่ๆจ๋า 95 มาตรงตัวที่แอดเน้นเลยเนาะในรอบแรกเลยนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 949 ล่าง 35 นะคะ เด่นที่ 9 มาเด่นที่ 3 มานะคะ 49 แอดเน้นไปที่ 94 มา 49ส่วนในกลุ่มมาเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวแอดให้ไปที่ 94 นะคะ ให้ไปที่ 94 เม็ดเดียว 94 นะคะ ส่วนชุดวิ่งรูดก็ มาหลุดรอบ VIP นะคะ นอกนั้นก็มาหมดเลยนะคะที่แยกเป็นหน่อยๆให้เนาะสำหรับในกลุ่มนะคะ มาบนนะคะ ส่วนล่างไปเข้าสูตรมัดรวมเนาะ35 เด่นที่ 3 เรามาในรอบปกตินะคะ 248 ล่าง 27 นะคะ248 ดูพี่ๆจ๋าแนวทางเลขทูป ถ้ามา 148 นี่มา 3 ตัวอีกเลยนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ไปเข้าลาวสตาร์เนาะทั้ง 14 ทั้ง 74 นะคะ ในฮานอยมาเฉพาะ มาในตัวกลับออก 48 แอดมี 84 ทูบ 184 มา 248 นะคะ งั้นเราได้ 3 ตัวแต่อีกนะคะ เสียดายมากๆเลย ล่างอันนี้ตัวเจาะรูทที่ 9 แอดหลุดไปเนาะในรอบ VIP นะคะ 022 ล่าง 67 อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะในรูทที่ 9 นะคะ มาล่างเฉพาะกิจ บนพิเศษนะคะ มาในตัวกลับ กล้องแอดก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่ๆจ๋า อันนี้นะคะถ้าใครสนใจแนวทางเลขธูปอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า มาตามกันต่อเนาะของวันที่ 17 นะคะ 17 เมษายน 2566 ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่เนาะแอดลง2สูตรนะคะก็คือ สูตร เม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ลงลาวพัฒนาให้หรือเปล่าเด้อพี่ๆจ๋า พรุ่ง วันที่17วันจันทร์นี้แอดต้องเริ่มทำงานแล้วเนาะ นอนดึกก็ไม่ไหวดึกทุกวันนะคะ แต่ตะลงฮานอยให้ก่อนแล้วกันถ้าไม่ไหวก็ไม่ได้ลงให้นะลาวพัฒนาอาจจะลงแค่ในกลุ่มนะคะดูก่อน ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวในวันที่28นะคะ28เมษายนถึงวันที่2พฤษภาแอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะ แอดไปต่างจังหวัดเนาะ แอดจะลงไปไหว้ตาไข่ที่ใต้นะคะ แล้วก็พักผ่อนด้วยเนาะแอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะถ้าใครสนใจในกลุ่มนะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะแต่ว่าในกลุ่มแอดก็ยังคงให้ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ในวันที่17นี้นะคะสำหรับตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี1 4แล้วก็9เด้อแอดจะวิ่งรูดที่1นะคะพี่ๆจะวิ่งรูดที่1ในรูดที่1 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8แล้วก็19นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะเผื่อมีตัวแบบว่า ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ สำหรับรูดที่1นะคะแอดเน้นไปที่10 13 14ระวังนะคะระวัง12นะถ้าใครจะตามก็ตามตัวเดิมนะคะ15 17 19นะคะ19หรือ16เนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ชมคลิปจบแล้วแอดก็ฝากกดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ มันก็มีผลต่อ แอดด้วยเนาะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ